You have defeated An enemy has been defeated. You have defeated an enemy ultimate.
โอ้ เทลดูให้อยู่อุ้ยลิโป้อุ้ยโอ้โหหมดหมดโอ้โหสวยงามเทล
Enemy Enemy triple
ช่วยเพื่อนหน่อยดิเออมึงกลัวอะไรเนี่ย
You have defeated an enemy.
อุ้ยเชี่ยอื้อหือ
Onslaught.
เทลโอเคเทลตีสวย
โอเค สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เรามาเล่นเทลให้ดูนะครับ โอเค เพราะเทล patch นี้เอ้ย ไม่ patch นี้หรอก หลาย patch ละ patch ที่2แล้วมั้ง เก่งขึ้นมาตั้งแต่ปรับที่ว่าที่อยู่ใกล้เพื่อนอะปรับ passive ตัวเองอะว่าอยู่ใกล้เพื่อนแล้วจะตีแรงขึ้นอะ 8% เปลี่ยนเป็นแบบไม่ต้องอยู่ใกล้เพื่อนก็ตีแรงขึ้นนะครับ 8% ถือว่าเก่งเลยนะ คือผมรู้แล้วมันต้องเก่งอยู่แล้วอะ ลูกรักนี่เอง <laughs> แต่ว่ามันตัด slow ออกกับอะไรนะ damage คีเวทเนาะโอเคเดี๋ยว มาเล่นเลยแล้วกันตอนนี้ ผมดูฮายาเตะก่อนนะครับ คือยังไม่เห็นตัวอาเคียเห็นตัวละ อันนี้เรา <coughs> เป็นพลังแฝง curve อัปเดตนะครับ การเล่น carry นี่พยายามยืนดีๆหน่อยนะเดี๋ยวจะบอกวิธีการเล่นนะครับเทล ไม่ใช่แค่เทลนะหลายๆตัว carry หลายๆตัวนะครับ ผมว่า ผมเล่นผมก็วิเคราะห์มา ก็เยอะอยู่นะ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ แต่ก็เอาเป็นแนวทางได้นะ การยืนของผม แต่กับผมก็ บางครั้งผมก็ชอบยืนแหลมนะ คือถ้าเราไม่เสี่ยงยืนแหลมเนี่ย เราก็จะทำ damage ไม่ได้นะ ถ้าเรากลัวตายมากเกินไปนะครับ เดี๋ยวเรายืนหลังๆนะ อย่าไปอยู่ใกล้เพื่อนมากนะครับ ไม่งั้นจะโดนหมดนะ โอเค ระวังโดนคิสซี่ยกแล้วก็เคลิกเตอร์นะครับ ตอบได้นะครับ โอเค รอครับ อันนี้จังหวะนี้เราไม่ควรเข้ามาลึกนะ ต้องอยู่ห่างๆกว่านี้หน่อย อุ้ยโดนยก ตีครับ ตีตีไป ตีไป flick เอาฮายาเตะเลยนะครับ จังหวะนี้ สวย ที่จริงเราไม่น่า flick เลยนะครับ น่าจะ flick กลับหลังนะ เพราะว่า เรายิงดอกสุดท้ายพอดี ถ้าเรารู้ว่าเราตายแล้วเราก็ตีเขาไปเลยนะ โอเค เราได้มาตัวหนึ่ง แล้วได้อีกตัวหนึ่งก็ โอเคอยู่นะ แต่ว่าเพื่อนน่าจะตายนะครับ โอเค ไปเรายืนเลนต่อ ตัวทีมเขานี่มี คีร่านะครับตัวล้วง carry ที่ดีเลยนะตัวหนึ่ง ก็ฮายาเตะ ก็เป็นตัวกด carry หลายๆตัวได้เหมือนกันนะ แต่ว่าผมว่าเทลเนี่ยกดได้หลายตัวเหมือนกันนะครับ แทบทุกตัวเลยแหละ ถ้าไม่โดนยืนก็ถ้าไม่โดน gank นะครับ ก็โดนล้วงนะถ้าโดนล้วงก็โดนง่ายมากเพราะว่าเทลเป็นตัวขาตายนะ คือ ถ้าถึงตัวก็ตายเลยนะแต่ว่า skill 2เทลเนี่ยเวลาใช้แล้วเราจะวิ่งเร็วขึ้น 30% นะครับแล้วก็ ศัตรูที่โดนก็จะวิ่งช้าลงด้วยนะ คือเอาไว้แทนการหนีที่ดีนะแต่ว่าเขาอยู่นะเราเก็บ ulti ไว้นะครับนี่พอเขา ulti เราก็ ulti เลยนะ ไป เขาหิวนะเขาพลาดนะครับพุ่งมา skill เพื่อจะใส่ค่าเรานะ ถ้าเขารอ skill รอเราตี creep แบบใช้ skill ตี creep หมดแล้วเขาเข้ามาเงี้ย เขาน่าจะสู้เราได้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะแต่ตอนนี้เราเพื่อนเราบวก ไม่เข้านะครับคือว่า เมื่อกี้ลิกเตอร์รอ skill อยู่ ผมเลยไม่กล้าเข้านะครับเขารอ skill อยู่ คือ การเล่น carry เนี่ยต้องรอเขา skill ไว้ก่อนนะครับ skill ที่มาถึงตัวเราหรือ skill ต่อเลือดเราเนี่ย จะทำให้เราได้เล่น ง่ายขึ้น โอเคแล้วก็ตามไปก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่โหดมาก แต่ก็สู้ได้ นะสู้ฮายาเตะได้นะตอนนี้ โอเคน่าจะต้องปล่อยนะครับตัวนี้ Dark Slayer โอเคอันนี้ผมรอนะ รอดู minimap ด้วยนะรอดูฮายาเตะด้วยโอเคเห็นฮายาเตะนะครับเห็นคีร่าเห็นลิกเตอร์ตรงกลางนะเราก็ตีต่อเลือดเข้าไปเลยนะครับ เราพลังแฝง Curse of Death อยู่แล้วเนาะ skill 2ไปก่อน เพื่อ slow นะครับ ก็ skill 1ตี โอเคน่าจะได้นะครับมังกรตัวเล็กตัวนี้ สวยได้เลือดด้วยนะอย่าลืมเก็บ พลังฮิวของที่เราฆ่าได้แล้วนะ พลังฮิวพลังฮิว <laughs> โอเค ไปดู minimap ด้วยนะเหมือนเดิม คือเราดูบ่อยๆเราก็จะตัดสินใจการเล่นได้ง่ายนะครับ คือเนี่ยเขาหายไป2ตัวนะคือป่าเขาหาย แล้วก็ลิกเตอร์เราก็พยายามอย่าเล่นลึกนะก็ถอยออกมา โอเค แต่เมื่อกี้ถ้าเกิด เจอเซอร์ไพรส์ก็น่าจะเจอคีร่ากับลิกเตอร์โผล่ออกมานะ แต่เมื่อกี้ผมเดาว่า คีร่าฟาร์มอยู่นะแล้วก็เห็นลิกเตอร์เมื่อกี้นะใน minimap โอเค คือ minimap บางทีแบบมันแปลกๆนะครับ คือจังหวะที่มันไม่ควรเห็นก็เห็น คือมันก็เลยเล่นยากๆหน่อยนะโอเค เมื่อกี้เราเห็นลิกเตอร์อยู่ล่างใช่ไหมคีร่าก็หายเนี่ยผมรู้เลยว่าเขามาดักตรง red เราแน่นอนนะครับ คือผมเลยไม่กล้าเดินไปนะเข้าไปเช็คให้หน่อยเฮ้ยเขาเข้ามาเลยอะเช็คออกนะโอเครอดนะครับรอด มันตีดักไว้เลย <laughs> ผมกลัวเขาเข้ามานะครับก็คิสซี่เมื่อกี้ถ้าเกิดเขาฟิกมาก็น่าจะฆ่าเราได้นะแต่เขาก็น่าจะตายแต่เขาไม่เสี่ยงนะครับ ถือว่าโอเคนะสลับเหรอ ได้ครับเพื่อนได้เลย
ถ้าเมื่อกี้ลิโป้มาเร็วน่าจะได้บนเลยอ่ะ
สลับก็สลับ เอ๊ะเพื่อนว่าอะไรนะ
น่าจะแลกไปเลย
เพิ่มเสียงสักหน่อย โอเคเพิ่มเสียงนิดนึง ถ้าเสียงดังไปก็ขออภัย
เฮ้ยไม่เอาถอยกันก็ได้เพื่อน
โอเค
โคตรจะโดน
ริโป้โดนแล้วนะครับ โหจังหวะนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะ
โอ้ล้าง
โอเค จริงเราไม่น่าเข้านะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเข้าไปแล้ว ที่จริงเราควรถอยนะเมื่อกี้
รอเทลอ่ะ
คือว่าเพื่อนดูดสวยก็จริงแต่ว่าโดนเขาล้างนะ แต่เมื่อกี้ถ้าผมทำ damage ต่อก็น่าจะฆ่าได้สักตัวหนึ่งนะ แลกไปเลยอะแบบยอมตายไปเลยนะ โอเคไม่เป็นไรนะ ตอนนี้สกอร์เราก็2ตัวฆ่าไป2ตาย2นะครับ โอเค ไปเกิดละ ลุยต่อครับไปเราไปเลนเราเหมือนเดิม ก็ ขโมยคลิปป่าได้นะครับไม่ต้องห่วง จะได้รวยๆนะ ถ้ารวยเราจะได้ตีแรงๆนะครับ แต่ตอนนี้ฮายาเขารวยนะเนื่องจาก เขาเล่นคนเดียวได้นะครับเราเนี่ยเล่นคนเดียวไม่ค่อยได้นะ เพื่อนดึงโดนเฉยเลย <laughs> โอเคคือเราต้อง กันในบ้านนะเพราะว่าตัวแก๊งเขาเป็นปลาแบบ assassin นะเป็นคีร่านะครับสามารถ มาฆ่าเราได้เร็วถ้าเราไปเคลียร์เลนสูง เคลียร์เลนมากลึกเกินหลังป้อมเอ้ยไกลกว่าป้อมหลายเท่าเนี่ย เราจะโดนเขา gank ได้ง่ายนะครับคือเราจะหนีไม่ได้นะ เพราะเราตัวช้าด้วยนะถ้าเป็นฮายาอย่างนี้ เขายังสามารถหนีได้นะครับมีทั้ง skill dash skill ulti แล้วก็ flicker ด้วยนะถึง3อย่างเลยนะที่เขาจะหนีได้ โอเคแล้วก็ระวังนิดหนึ่งนะสักน้อย อุ้ยลิกเตอร์อยู่จริงด้วย โอเคเรารอกันนะเพื่อนเราอยู่เยอะนะครับ ulti ใส่เลยไหมสวยเพื่อนฆ่ามัน โอเค ดูเพื่อนนะครับให้เพื่อนโดนตีช่วยเพื่อนสวย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนโอเคเรามาฟาร์มเลยลึกๆนิดนึง โอเคคิล่าเหมือนจะอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวเรารอเคลียร์เลนนะครับ โอเคเลยเฮ้ยลิกเตอร์ ลิกเตอร์พลาดลิกเตอร์พลาดลิกเตอร์พลาด เดี๋ยวเราไม่ตามนะครับยังไงเราก็ฆ่าไม่ได้นะ แต่ผมจะไปเช็คสักหน่อยนะครับเช็คตรงพุ่มเผื่อเขา warp นะ โอเคไม่อยู่นะแล้วก็กลับเลยนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นคีร่าอยู่ตรงกลางนะ ผมเลยกล้าเข้าไปเช็คดูนะ โอเคเฮ้ยคีร่าโดน ฆ่ามันเพื่อน สวยซาต้า บินมันบินมัน โอเคแล้วเราจะไปออกเป็นสลิสติง ตีเร็วนะครับคีตีเร็วคีแล้วก็ได้วิ่งเร็วได้นะแล้วก็ถ้าตีติดคีก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรนะลด ไอ้อะไรการสถานะได้การสถานะนะ เดี๋ยวเรายืนไกลๆหน่อยนะครับ ulti ไปเลยนะโดนไม่โดนไม่รู้นะครับแต่ ulti ไปก่อน โอเคถอยเพื่อนถอยถอยถอยคีร่าหาย เอาคีร่าตายอยู่นี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาเว้ย สวยเพื่อน เฮ้ยเราไปช่วยเวเลสนะครับตรงนี้ ก็ไปเลยครับโอเคเพื่อนเราใส่นะ แล้วก็ตีเลย ตายครับสวย สวยงามเพื่อน คือ carry เราควรเป็นตัวที่มาทีหลังนะครับ เราจะทำ damage ได้โดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรนะ ยิ่งเขา skill ไปแล้วอย่างเงี้ยเรายิ่งเล่นสบายเลยนะครับ โอเค นี่เพื่อนไปดึงอะไรเลือดอะไรแค่นั้น ถ้าเกิดเจอเขาเพื่อนเราน่าจะตาย
มันน่าจะอยู่คลองนะครับ
โอเคเพื่อนเราว่า เขาอยู่ของนะ ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละไม่อยู่ของก็ ดักตรงไหนสักที่นะครับคีร่า แต่ผมว่าคีร่าน่าจะอยู่บนนะ
รอเนียนลิโป้
เคลิกเตอร์อยู่กลาง
เนียนมันมาสูสีแล้วห่างกัน1,000กว่าได้อยู่
เราผิดนะครับ คีร่าอยู่ไหนไม่รู้นะ น่าจะรอดักอยู่ตรงไหนสักที่
หมันไส้
หรือไม่ก็ฟาร์มอยู่นะ โอเคเรา เดินตรงนี้ไม่ค่อยดีนะครับที่จริงเราต้องเดินหลังๆหน่อย โอเคตรงเพื่อนเราเยอะนะ โอเค เพื่อนเราตายนะ เรียบร้อย แลกกับข้างล่างได้อยู่นะครับ
เฮ้ยถอยเลยนะถอยเลยนะถอยเลยนะเพื่อน
ถอยอยู่แล้วเพื่อนมันต้องถอยอยู่แล้วอะ
ล่าง มันปิดล่าง
ข้างล่างโดนปิดนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางไปก่อนนะกัน เราอย่าไปดูเพื่อนเลยนะ
ควรถอยแล้วนะมันหิวคีโคตร
คือเราดูตัวเองไว้ก็ดีเหมือนกันนะครับ มันมีข้อดีข้อเสียไม
เคลียร์ก็เคลียร์คนเดียวไปเคลียร์อะไรสองคน
่เหมือนกันนะ คือถ้าเราดูตัวละครเราจะรู้ว่าเราโดนหรือไม่โดนแต่ถ้าเรารู้ว่าเขาอยู่ไหนเราก็ไม่ต้องดูตัวละครก็ได้นะ ไม่น่าจะมีใครมาฆ่าเราได้
ใช่ลิกเตอร์โซนดีมากโซนแบบ ตอดเลือด
เรา skill 2เช็คได้นะครับเช็คตามพุ่มอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าจะโดนดักเนาะเพราะเทลเป็นตัวที่ตายง่ายอยู่แล้วนะ
เพื่อนเราเล่นง่าย
ถึงจะแลกมา damage ที่แรงนะแต่ก็เป็นตัวที่ตายง่ายเหมือนกัน เรายืนดีใช้ skill 2ให้เป็นประโยชน์นะ เราได้ตีแน่นอน
ต้องรอเงินเทลอีก
โหดูไฮเตะเงิน 8,000 แล้วผมยัง
ไม่เกิด
7,000 อยู่เลย 6,800 นี่เราถอยนะครับถอยนะ
กลับมาได้ไหม
อุ้ย
นี่เฮียดึงโดนฉีว่าจะเอาเทลเฮ้ยเทลคิกซี่
อุ้ย โอเค สงสัยเราต้องการกลางก่อนนะ แต่ว่าบนก็มานะครับเวฟบน เดี๋ยวเราช่วยเพื่อนเคลียร์ตรงกลางก่อนแล้วกัน
ให้กูเล่นง่ายเลยจริงๆว่ะเฮีย
โอเคเดินอยู่ห่างๆเขานะครับ เราผมก็ไปเคลียร์บนสักหน่อยนะ เฮ้ยแต่เพื่อนดึงโดน
อ้าว
เนี่ยจังหวะเมื่อกี้ผมต้องเดินกลับไปอันนี้นะครับต้องให้เพื่อนเคลียร์คนเดียวนะ ไม่เป็นไรนะมาได้แล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
โอ้
ตามมันเพื่อนเลโก้สวยติเฮ้ยโดนหมดเพื่อน
ดูนี่เอ้ยโก้เอ้ยโอ้โหหมดโอ้โหสวยงามเร็ว
ถอยห่างๆหน่อยนะครับ
ช่วยเพื่อนหน่อยดิเออมึงกลัวอะไร
โอ้มันต้องถอยเพื่อนผมไม่รู้ว่าเขาใช้
หมดแล้ว
skill ไปอะไรนะเมื่อกี้ ผมไม่กล้าไปตีเพราะอะไร
กลัวอะไร
ผมกลัวคีล่าส่วนนะครับผมไม่รู้ skill เขาว่า cooldown ถึงเมื่อไหร่นะคือเราอยู่ห่างๆให้เราเห็นได้ชัดเจนดีกว่านะครับ
เงินเยอะ
คือถ้าเรารู้ว่าเขา skill 1 skill 2ไปแล้วเนี่ย เราก็ค่อยเข้าไปตีนะเมื่อกี้ผมไม่รู้นะครับว่าเขามี
เรา
skill หรือเปล่าแต่เมื่อกี้เหมือนเขาจะมีด้วยนะ skill 1ถ้าผมเข้าไปตีเขาก็น่าจะเข้า
กลางคืนได้ไหม โก้
มาสวนผมได้นะครับ
เจอระวังมันขี่นะมันติ
โอเค ขี่เขาเกิด
เอา
เฮ้ย โหตายเฉยเลย
รอ
ผมรู้อยู่นะแต่ไม่คิดว่าจะ skill ถึง
บอกแล้วระวังมันขี่
ไม่เป็นไรนะ ผมประมาทเองนะ
เอาเหรอเอาเหรอ
เพื่อนก็บอกแล้วนะเมื่อกี้ว่าระวัง
มันยังไม่มีพุ่งนะ
แต่ผมว่าหิวอะ โอเคตายตาย
ตาย
ตายเพื่อน ฮายาเตะตายแล้วนะ
ดันเวฟเลยดันเวฟเลย
โอเค การยืนผมก็ไม่ได้แย่นะ
ระวังด้วย
ยืนดีๆก็ได้จะ
โอเคลิเตอร์อยู่
ได้เสียวอยู่เพื่อน ผมว่าผมก็ยืนดีอยู่นะตอนนี้ โดนคิล่าไปแค่ตัวเดียวเอง โดนฉีไปตัวหนึ่ง เลขตัวหนึ่งโดนใครวะ โดนคีล่านี่วะโดนคีล่าไป2ตัวเลย โอเค โดนแบบไม่ควรโดนนะเฮ้ยเพื่อนไหวเปล่า ซิซี่รอดแล้วนะ เดี๋ยวไปช่วยดูสักหน่อยนะ เราซ้อนเพื่อนดีนะ carry ไม่ต้องไปโชว์ต้น มากแค่ทำ damage ให้ได้ต่อเนื่อง team fight นะถ้าเราทำ damage ได้ต่อเนื่องอะ ยังไงก็ fight ชนะนะครับ โอเคน่าจะได้ คิวตัวนี้สวยเพื่อน <coughs> โอ้โหคีร่าเข้ามาตายหมด โอเคยืนห่างๆหน่อยนะ ยืนห่างๆเพื่อนก็ได้นะครับไม่ต้องอยู่ใกล้เพื่อนมาก คือถ้าเราโดนเพื่อนเราถ้าเป็นคนที่เล่นดีๆเนี่ย ใช่ไหมไม่ใช่ไหม คนที่กันเราดีๆนะเขาจะกลับมากันเรานะครับ ถ้าเราไปอยู่ใกล้เพื่อนเนี่ย เราก็จะโดนไปทั้งคู่เลยนะคือเพื่อนก็ช่วยไม่ได้นะ ยังไงก็โดนโถมนะเนี่ยตามเช็คตามอะไรนะ เขาน่าจะอยู่ dark กันนะครับฉีกับ ฮายาเตะนะ ก็อยู่ที่นี่เลยอยู่ป้อมเลยไม่ต้องไปไหนครับ ตามเช็คตามพุ่มแถวนี้ จะได้รู้ว่าเขาอยู่ไหนนะ คือถ้าเรารู้แล้วถ้าเกิดเราได้ call กับเพื่อนนะ เรายิ่งรู้ไปเลย เล่นง่ายเลยนะครับการ call ยืนคุยกับเพื่อน ในเกม ถือว่าช่วยได้เยอะเลยนะให้เพื่อนเปิดก่อนนะเปิดพุ่มเปิดอะไร ถ้าเราไม่มั่นใจไม่ควรเปิดเองนะครับ ถ้าเราแบบเก่งเราค่อยเปิดเองได้อยู่ เพื่อนจะเอานะ โอเคเราอยู่ไกลๆสักหน่อยนะ ตีครับตีตีโหตีมั่วครับเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับที่ผมตีมั่วแต่ก็ได้อยู่ ตีไม่โดนใครเลยนะเมื่อกี้ อุ้ย เอาฉีพลาดนะครับ โอเคสวย เมื่อกี้ฉีเขาพลาดนะถ้าเขาผลักผมเข้ากำแพงอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะได้คิวเราแล้วแหละ โอเคผมได้เคียวแล้วนะ ที่ผมเอาเคียวเพราะอะไรกันคีล่านะครับ โอเค ไป เราได้เคียวแล้วตอนนี้เราไม่กลัวคีล่านะครับเพื่อนบวกแล้ว ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย อุ้ยโดนลิกเตอร์ครับ พี่ก็ออกเลยนะ
เฮ้ย
โอเคเราน่าจะแลกได้อยู่
carry เราเกิน
โอเคแลกได้นะครับถึงเราจะโดนก็เหอะ <laughs> โอเคถือว่าแลกไป 2-2 นะ เราตายนะเพื่อนคือข้ามัน
อะไร
เฮ้ยตายตายเพื่อนใส่สุด
ได้อยู่นะได้อยู่ไหวอยู่
สวย
ไหวอยู่สวยเอาคองเลยไหมจะจบ
ของไม่ได้หรอกเพื่อน
ตัวเดียว
เอาขี่เข้ามาทำไรไม่รู้
ไหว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 
เอา
สวยจบเลย
คลิปหมดโอ้เข้ามาเคลียร์คลิป
GG
ไปเอาล่างครับเพื่อน ได้บาแลกอยู่นะ
เฮ้ยจบได้
ได้กลางอยู่นะ เขาจะเกิดอีก10 วิอ่ะ
จบเปล่า
ได้บาแลกอยู่นะครับ
เอามาแหลกไม่ก็เอาคองอ่ะ
น่าจะได้แค่บาแลกคองเอาไม่ได้หรอกเพื่อน
เอาคองป้อม
ตายยากยากคอง
ป้อมหมดแล้วค่อยกลับเอาคอง
แพทนี้15 นาทีคองตายยากมากเลยนะครับ
ถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลยเดี๋ยว
โอเค
บินก่อนเดี๋ยวไม่บิน
เซตของไว้สักหน่อยนะเผื่อซื้อตายเกิดนะครับเซตไว้เนาะ
กลับไปรีกลับไปรีแล้วค่อยมาโซนคองเดี๋ยวผมโซนให้เทลเทลเทล
โอเคเราเอาพับสักหน่อย เพื่อตีสโลนะมันจะได้ตีได้มากขึ้นนะ
ไม่มีฟิกมีฟิกอยู่มีฟิกอยู่
โอเค ไหวเอาเพื่อน เขาเกิดหมดแล้วนะ ไม่ไหวจริงด้วยเห็นปะ อ่านเกมขาดนะเนี่ย
เรา โก้ก็เลือดน้อยเทลเทลมานี่เทล
อันนี้ก็ เพื่อนเรียกแล้วนะ แต่เรายังไม่ไปนะครับเราจะรอตรงนี้ <laughs> เผื่อว่าเพื่อนเราโดนนะเราจะได้ช่วยทันนะครับ
กีล่าอยู่บนอ่ะ
เพื่อนเราเคลียร์เลนอย่างเงี้ย โอเค เอาไฟนี้เราจบแล้วนะโอเคตีฉี่ครับเรียบร้อย1ตัว ตามเพื่อนลุยลุยลุย
อุ้ยเชี่ย
คีล่านะครับคีล่าเอาคีล่าก่อน เรียบร้อยครับ
เทลโอเคเทลฟรีสวยจบได้ละ
สวย ผมแทบไม่เสียเลือดเลยนะครับไฟเมื่อกี้
ได้นะ ไหวไหวไหว
<laughs> ธรรมดาที่ไหน
ไปดิไปบนต่อเฮ้ยเทลระวังนะ
โอเค ผมเช็คให้เฉยนะ
เทลมีเทลอยู่
เพื่อนเราก็บอกระวังอย่างเดียวเลยโอเคก็จบแล้วนะเกมนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับตีตีอีสปอร์ต ตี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 เขาจะเคลียร์คลิปนะโอเค
อุ้ยโอ้โหแม่งพุ่งออกเรียบร้อย
โอเค ก็จบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่